สวัสดีครับ
ค่ะคุณวีระคะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเกิดขึ้นทุกปีเลยเวลาที่ทางด้านของทางรัฐบาลเนี่ยมักจะมีการเขาเรียกว่ามีการมอบนโยบายมอบความสุขคืนความสุขให้แก่ประชาชนอย่างของรัฐบาลนี้เองก็เรียกได้ว่าเป็นการเกิดดราม่าไม่แพ้กับรัฐบาลอื่นๆเหมือนกันเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการมอบเงินสดเพื่อที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนค่ะตรงนี้ออยขอสอบถามคุณวีระ เกี่ยวกับในเรื่องความคิดเห็นตรงนี้ค่ะ
เขามอบให้หรือยังล่ะ
เขาบอกว่าเขาจะมอบให้ในช่วงวันที่ 29 ถึงวันที่ 1 มกราคมค่ะ
เขาให้คนละกี่บาท
ตรงนี้เขาจะมีการร่วมกับเป็นพวกพันธมิตรอะค่ะ อย่างเช่นของพวก อย่างเช่นของ สายการบินอย่างเงี้ยอย่างเช่นของพวกไทยไลออนแอร์แล้วก็ถ้าเป็นพวกส่วนลด เกี่ยวกับในเรื่องของการซื้อสินค้า อย่างเช่นของห้างสรรพสินค้าเองหรือแม้กระทั่งในเรื่องของออนไลน์เองค่ะ อย่างเช่นพวก Lazada Shopping ต่างๆเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเพื่อที่ว่า จะใช้เป็นเหมือนกับเป็นคูปองแทนเงินสดอะค่ะอาจารย์
แล้วเขาเอาเงินที่ไหน มาใช้เรื่องนี้ครับ
ในส่วนของตรง
ภาษีเราหรือเปล่า
คะ
ถ้าภาษีเรามาใช้ใช่ไหม
เขาบอกใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นการเป็นคูปองแทนเงินสดตรงนี้ค่ะแบบว่าเป็นของขวัญปีใหม่ ให้กับประชาชน
ไม่ใช่ฉันเงินเนี่ยมันเงินใครมันเงินภาษีไม่ใช่เหรอ
อืม
ถึงจะเป็นคูปองอะไรก็ตามแต่เถอะครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประเด็นตรงนี้ถ้ามันเป็นเงินภาษีประชาชนก็ต้องถามว่าประชาชนได้ทุกคนไหม หรือจะต้องเฉพาะบางคน
อืม
นะคนที่ขึ้น
อืม
เครื่องบินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถึงจะได้คูปองนี้แล้วเอาอย่างนี้มันจะเป็นธรรมได้ยังไง
อืม
มันจะเป็นธรรมตรงไหน ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ประชาชนจำนวนหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
นะที่ใช้บริการ สายการบิน ก็จะได้แต่เอาเงินคนทั้งประเทศมา จ่ายให้เขาเนี่ย มันจะยุติธรรมเหรอครับ
อืม
เอาเงินพ่อมันสิครับเอาเงินพ่อรัฐบาลนะจ่ายสิครับ
มันเป็นเหมือนกับเป็นการเอื้อให้กับทางด้านกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่แล้วมันเป็นเงินของ คนทั้งประเทศก็เอาเงินรัฐบาลก็หมายถึงไม่ใช่เงินรัฐบาลนะ
อืม อืม
เอาเงินของไอ้รัฐมนตรีเอาเงินของนายกสิ
อืม
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
เพราะว่าคุณเนี่ยเอื้อให้กับคนจำนวนหนึ่งเท่านั้น
อืม คือถ้าเกิดใครไม่ขึ้นเครื่องบินใครไม่ได้เดินทางเนี่ยก็คือไม่ได้
ก็ไม่ได้ไงครับ ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้มันจะเป็นธรรมไหมล่ะ
อืม ไม่เป็นค่ะ
แล้วมาภาษีของคนทั้งประเทศมาจ่ายให้คนจำนวนหนึ่งอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
คนไหนไม่เข้าห้างคนไหนไม่เข้าห้างสรรพสินค้าที่จะร่วมโครงการนี้เขาก็ไม่ได้สิทธิ์สิครับถูกไหม
อืม ถูกค่ะ
ตาสีตาสาที่เขาอยู่ ตามต่างจังหวัด อยู่ในชนบทเนี่ย เขาก็ต้องเสียภาษี นะครับเงินของเขาก็จำนวนส่วนหนึ่งก็ต้องมาจ่ายให้กับไอ้พวกนี้
ค่ะ อืม
และไอ้คนพวกนี้นะ มันก็มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้วไม่งั้นมันจะได้นั่งเครื่องบินเหรอ มันจะเข้าห้างเหรอ
อืม
มันก็เป็นคนที่มี อะไรอะโอกาสทางสังคมดีกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแล้วมันจะมาได้สิทธิพิเศษอันเนี้ย แล้วสิทธิพิเศษอันเนี้ยมันไปเอื้อให้กับใคร มันก็เอื้อให้กับนายทุนใช่ไหมนายทุนที่เป็นเจ้าของ ห้างสรรพสินค้าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันขายของได้ไง
พอเรามันเกิดในเรื่องของโครงการเนี้ยค่ะมันทำให้ออยไปนึกถึงตอนช่วงที่ท่านนายกอะค่ะ ได้ไปพบกับพวกเจ้าสัวต่างๆอันนี้นี่มันน่าจะมาเกี่ยวกับในเรื่องตรงนี้ด้วยไหมอะค่ะอาจจะมีการพูดคุยกันอะไรแบบเนี้ย
มันก็ต้องตั้งข้อสงสัยได้นะครับเราก็ต้องตั้งข้อสงสัยว่ามันจะไปเอื้อให้กับพวกนี้ไหม
ค่ะ อืม
นะครับ เพราะมันยังไม่มีความชัดเจนเนี่ย นะ
ค่ะ
ว่าทำไมมันต้องเลือกปฏิบัติแบบนี้อันนี้มันก็เข้าข่ายเลือกปฏิบัติอ่ะ
อืม เพราะว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ไปอย่างเช่นของพวกสายการบินตามที่เขากล่าวมาอันนี้นี่ก็คือไม่ได้เลยหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเดินทางเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของพวกสนามบินต่างๆการขนส่งด้วยอะไรแบบนี้คือก็ถือได้ว่าก็ไม่มีความเป็นธรรมเลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม ในขณะเดียวกันค่ะอันนี้ก็จะมีในส่วนของด้านของทางกระทรวงพาณิชย์เหมือนกันที่เขาบอกว่าเขาจะมีการลดค่าครองชีพ กว่า 4,000 ล้านบาท อย่างเช่นการเพิ่มมา
ลดอะไรบ้างครับ
ในส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเขาจะมีอยู่ทั้งหมด4มาตรการด้วยกันค่ะอาจารย์ ก็คือว่า1คือการเพิ่มอาชีพ อย่างเช่นการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ2คือการเพิ่มทักษะความสามารถในการแข่งขันของทางด้าน ของประเทศค่ะของกระทรวงพาณิชย์ต่างๆนะคะอย่างเช่นของพวก SME นะคะแล้วก็มีการเพิ่มโอกาสสำหรับ SME อย่างเช่นของพวกธุรกิจอาหารกาแฟ พร้อมทั้งกับมอบส่วนลดให้ประมาณ 50-55% เป็นระยะ 1 ปีเมื่อมีการต่ออายุการใช้งานค่ะอาจารย์ของ ในบริษัทบริษัทหนึ่งค่ะที่เขาชื่อว่าบริษัท Phonolife Thailand นะคะเพื่อที่จะขอรับในการใช้เพลงฟรีดูไปแล้วในแต่ละนโยบายต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการมีในเรื่องของเจ้าสัวต่างๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเลยนะคะอาจารย์เท่าที่ดูแล้ว
ครับ แล้วคราวนี้ไอ้เนี่ยไอ้ มันต้องใช้เงินแล้วเงินเนี่ยเงินใคร
เงินของประชาชนค่ะ ในการลดค่าครองชีพให้แก่พี่น้องประชาชนสูงถึง 4,000 ล้านบาทเพื่อที่จะนำมากระตุ้นเศรษฐกิจ
มันคนที่มันได้ประโยชน์คนจำนวนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นธรรมไหมล่ะถ้าอย่างเงี้ย
อืม มันไม่มีความเป็นธรรมเลยค่ะอาจารย์
ใช่ไหมเอาเงินทุกคน
ใช่
แต่เอาไปให้ประโยชน์กับคนจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ มันก็เป็นการเลือกปฏิบัติแล้วก็เป็นการ ให้ประโยชน์กับคนจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
นะมันก็ไม่เป็นธรรมใช่ไหมครับเราก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่เป็นธรรม
ค่ะ ค่ะ
นะ เพราะว่าท่านนโยบายออกมามันก็ควรจะได้ประโยชน์กับคนทั้งประเทศเท่าเทียมกันใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
อย่างเช่นถ้า รัฐบาลจะออกนโยบายเนี่ยก็คือเป็นนโยบาย นะ ลดค่าไฟสิครับอย่างนี้มันได้ทุกคนเลยไม่ว่าคนรวยคนจนได้หมด
อืม
นะแต่จริงๆเนี่ยคนรวยก็ไม่ควรได้ ก็คือว่าชาวบ้านที่เขาเคยเสียค่าไฟนะเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ถึง1,000 บาทเนี่ยนะ เขาควรจะ ได้สิทธิ์ตรงนี้มากกว่า ไอ้คนที่มันเป็นเศรษฐีบ้านมันมีแอร์เยอะๆมีเครื่อง ใช้ไฟฟ้าเยอะๆเนี่ยมันเสีย ค่าไฟ หมื่นกว่าบาทเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ควรลดให้มันเพราะมันมีกำลังจ่าย
อืม
นะผมว่าอย่างนี้มันยังเป็นธรรมมากกว่า นะถ้าจะเอาภาษีเนี่ยนะครับมา
ค่ะ
ช่วยประชาชนจริงๆเนี่ย
คำว่ารัฐบาลหลายๆคนนะคะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการออกมาตรการเกี่ยวกับในเรื่องของมีการมอบของขวัญปีใหม่หรือว่าของขวัญอะไรให้แก่ประชาชนออยไปดู เสียงของประชาชนนะคะในโลกออนไลน์แล้วก็ ที่มีการพูดคุยกันแบบนี้หลายๆคนเขาบอกว่ารัฐบาลไม่สมควรที่จะใช้คำว่ามอบของขวัญให้แก่ประชาชน เพราะว่าสิ่งที่รัฐบาลมอบให้
มันเป็นเงินของเราอ่ะมันเป็นเงินเราเองอ่ะ
ใช่
นะมันเป็นเงินเราเองอ่ะถ้าเป็นรัฐบาลมอบของขวัญก็ต้องเป็นเงินของไอ้ครม.สิครับเงินของรัฐมนตรีทุกคนมันมาลงขันกัน
อืม
เงินส่วนตัวมันนะ ไม่ใช่เงินพวกเรานะ
ค่ะ คือรัฐบาลทุกๆรัฐบาลไม่สมควรใช้คำนี้เลยใช่ไหมคะ
แล้วอย่างนี้ แล้วอย่างนี้เขาก็ได้นะเขาเอาไปทำเป็นผลงานของเขาถูกไหมครับแต่เงินประชาชนนะเองนะแต่มันได้กับ
อืม
ประโยชน์กับคนจำนวนหนึ่งได้ประโยชน์กับนายทุนที่เขาร่วมโครงการนะเราก็ต้องเข้าใจอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ คือถ้าเกิดรัฐบาลแน่ใจก็คือให้เอาเงินของตัวเองมาเลยอันนี้เป็นของขวัญแน่นอนแต่การใช้แบบนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นธรรมเนียมหรือเปล่าคะอาจารย์เพราะว่ารัฐบาลนี้ไม่ใช่รัฐบาลแรกนะคะที่ใช้คำว่ามอบของขวัญให้แก่ประชาชนแต่ว่าสังเกตว่า
ก็ใครทำมันก็ต้องสมควรถูกด่าหมดนั่นแหละนะเพราะเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
อืม
มันจะรัฐบาลไหนถ้าเป็นรัฐบาลเนี้ยนะรัฐบาลที่แล้วเนี่ยเคยด่าใครไว้มากเปล่าถ้าเคยด่าเขาไว้แล้วมาตัวเองมาทำเองเนี่ยมันสมควรไหมล่ะ นะแล้วยังอยากจะทำอีกเหรอ
อืม
นะ
อืม
เราต้องไปค้นดูสิ ว่าในสมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ย นะไอ้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำทุกวันเนี้ย มันเคยไปด่าใครไว้บ้างเปล่า
อืม
นะ
เหมือนกับว่าที่เคยด่าเขาไว้เนี่ยก็คือเข้ามาที่ตัวเองหมดเลยไม่ได้แตกต่างจากรัฐบาลที่แล้วเลย
ใช่ ใช่
อืม ทีนี้ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยผมว่ามันไม่ละอายหรอกเพราะว่า นะไอ้คนที่ นะจับไม้จับมือแล้วก็ให้โอกาส นะพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลก็คือไอ้พวกกบฏน่ะนะ
อืม
ไอ้พวกเผด็จการทหารน่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเบื่อไอ้เผด็จการทหารมันไม่ส่งซิกมันไม่ยกมือมันไม่ให้สว ในสายของพวกมันยกมือให้อะเพื่อไทยจะได้เป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่าเพราะมันยกมือโหวตให้เศรษฐาได้เป็นนายกอะจำได้ไหม
ใช่
แสดงว่ามันตกลงผลประโยชน์แล้วพอเศรษฐาได้รับเลือกเป็นนายกเพียงไม่กี่วันนะ ประยุทธ์หัวหน้ากบฏก็เชิญนะเศรษฐา เข้าไปพบที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งมันไม่เคยมีปรากฏในประวัติศาสตร์ชาติไทยมาก่อน
ค่ะ
นะ อันนี้ผมว่ามันก็พวกเดียวกันหมดนะครับ
อืมมีภาพที่ว่า นายกเศรษฐากับนายก ประยุทธ์นั้นดูนกดูไม้กันด้วยนี่คะช่วงนั้น
ครับ
ค่ะอาจารย์คะนี่อ้อยขอสอบถามเกี่ยวกับในเรื่องของประเด็นของคุณทักษิณได้ไหมคะ
ครับ
ค่ะประเด็นของคุณทักษิณอันเนี้ยค่ะต้องยอมรับเลยค่ะว่ามีคนออกมาถกเถียงกันเยอะมากเลยหลังจากที่มีการออกเกี่ยวกับในเรื่องของ กฎ ของในเรื่องของกฎกรมราชทัณฑ์ใหม่ออกมาหลายๆคนเขามองว่าเป็นการเอื้อให้กับทางด้านคุณทักษิณตรงนี้อาจารย์มองอย่างไรบ้างคะ
มันก็มีนะ
ค่ะ
คนที่คิดอย่างนั้นเยอะ
ค่ะ
แต่คนอีกจำนวนหนึ่งพวกเขาอ่ะก็จะเถียงแทนเขาก็จะบอกว่า ไอ้กฎระเบียบเนี่ยมันออกมามันมีการทำกันมาหลายปีแล้วนะ
ค่ะ
แต่มันเพิ่งจะมานะ ทำ กันเป็น อะไรอะรูปเป็นร่างตอนนี้ครับ
อืม แต่มันก็เป็นการออกมาได้เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการเรียกแขกพอสมควรเลยนะคะเพราะออกมาช่วงจังหวะของคุณทักษิณพอดีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับมันก็ต้องเข้าใจอย่างนั้นนะไปคุณจะไปห้ามไม่ให้คนเข้าใจงั้นไม่ได้หรอกนะครับเขาก็ต้องเข้าใจอย่างนั้น
ที่นี่
นะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องเข้าใจอย่างนั้น แล้วเรื่องนี้นะ
ค่ะ
เนี่ยจะถือโอกาสนะครับ
ค่ะ
อธิบายเลย นะครับนะ เนี่ยมีบางคนเนี่ย มาถามผมบอกเอ๊ะทำไมผมไม่เห็นเคลื่อนไหวเลยนะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่อง ไอ้นักโทษชั้น14เนี่ย นะครับ
ค่ะ
ผมจะไปเคลื่อนไหวได้ยังไงนะครับผมจะไปเคลื่อนไหวได้ยังไงในเมื่อไม่มีใครมาร้องเรียนผม
อ
นะถ้าอืยากจะให้ผมตรวจสอบเนี่ยมันก็ต้องร้องเรียนเข้ามาว่าเนี่ยตอนเนี้ยมันมี
ม ค่ะ
กรณีคุณทักษิณเนี่ยนะได้สิทธิพิเศษไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว
ค่ะ อืม
นะครับ ถ้าอย่างนั้นนะถ้ามีการร้องเรียนมาแล้วผมไม่ดำเนินการนะอย่างนั้นนะต่อว่าผมได้
อืม
นะ ในเมื่อไม่ได้มีการร้องเรียนผมแล้วสอง ผมเห็นมีเจ้าภาพหลายคนเยอะแยะเลยตอนนี้นะมีเจ้าภาพนะคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณทนายนกเขาอะไรต่างๆเนี่ยนะคปท.นะเขาก็นะ ทำหน้าที่นี้อยู่แล้วนะอันนี้ก็ต้องตอบหลายคนนะที่ถามผมว่าทำไมผมไม่ไป
ค่ะ
ช่วยนะ เอาเรื่องกรณีที่ทักษิณเนี่ยนะครับ ได้ประโยชน์นะไม่ต้องติดคุกเนี่ยนะ ซึ่งก็ต้องอธิบายนะว่าผมจะทำอะไรเนี่ยมันต้องร้องเรียนเข้ามาไม่ร้องเรียนเข้ามามันทำอะไรไม่ได้แล้วสองมันมีเจ้าภาพแล้วมีคนเขาแย่งกันทำเยอะแล้วผมไม่ต้องไปแย่ง ผมก็ทำในหน้าที่ที่มันไม่มีใครทำ
อืม
หรือหน้าที่ที่ผมทำแล้วมันยังไม่
อืม
อะไรอะจบ อย่างเช่นตอนนี้ผมก็ต้องทำเรื่องปปช.ไม่ให้เอกสารนาฬิกาประวิตรเนี่ยนะซึ่งเดี๋ยวมันต้องเตรียมเรื่องของการฟ้องคดีหลังปีใหม่นี่นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
นะก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะแล้วก็ยังมีอีกหลายคดีที่ผม
ค่ะ
ดำเนินการอยู่ นะครับเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่เขาค้อเนี่ยจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะ
ค่ะ
ผมก็มาตรวจสอบนะที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนเนี่ยนะซึ่งเขาร้องเรียนมาหลายปีแล้วเนี่ยก็ต้องมาตาม นะครับดำเนินการไม่ใช่ว่าผมอยู่ว่างๆนะ
ค่ะ
ผมไม่ได้วันๆนึงไม่ได้อยู่ว่างเลยนะ
อาจารย์ อาจารย์คะพอดีว่าออยไม่ค่อยได้ยินเสียงอาจารย์เลยอาจารย์ช่วยเอาไมค์เป็นแบบ ใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะพอดีว่าหนูไม่ค่อยได้ยินจริง
ได้ยินหรือยังครับเนี่ยได้ยินยังสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีมันอยู่บนเขาอ่ะนะ
ๆอ่ะ ได้ยินแล้วค่ะ อาจารย์คะอาจารย์ช่วยเล่าเรื่องเขาค้อที่อาจารย์ไปวันนี้มาหน่อยค่ะว่าอาจารย์ไปทำเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะในส่วนของเขาค้อนี่คือมีปัญหาอะไรคะ
คืออย่างนี้ ที่ดินเขาค้อเนี่ยนะครับที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยชาวบ้านที่เขาร้องเรียนผมเนี่ยเขาเป็นราษฎรอาสา
ค่ะ ค่ะ
ชื่อย่อว่ารออสรอเรือออ่างสอเสือ
ค่ะ
ราษฎรอาสานี่ก็คือเกิดขึ้นในยุคที่ ยังมีสงครามคอมมิวนิสต์นะครับขึ้นในประเทศไทยเนี่ยซึ่งช่วงนั้นจะอยู่ในช่วงปี
ค่ะ
2522 ถึงปี
ค่ะ
2528
ค่ะ
นะครับซึ่งช่วงนั้นยังมีคอมมิวนิสต์อยู่จริงๆเนี่ยมันน่าจะจบตั้งแต่ปีนั้นนโยบาย 66/23 มันก็น่าจะไม่ค่อยมีคอมมิวนิสต์แล้วจริงๆสู้รบหนักๆเนี่ยมันจะสู้รบหนักๆกันในช่วงปี
ค่ะ
2520 21 22 นะครับช่วงนั้นเนี่ย ก็จะมี พวกที่เขาเรียกว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะ
ค่ะ
มาตั้งฐาน นะครับใหญ่อยู่ที่บริเวณเขาค้อ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้ประวัติศาสตร์ตรงนี้แล้วก็พวกนี้เขาจะรบเก่งพวกคอมมิวนิสต์บนนี้นะเขาจะเป็นชนกลุ่มน้อย
ค่ะ
นะครับ คราวนี้ทางราชการเนี่ยนะ ก็ส่งทหารนะครับที่เป็น ทหารพื้นราบเนี่ยขึ้นมาปราบเนี่ยสู้เขาไม่ได้นะ
ค่ะ
ทางกองทัพภาคที่3ก็เลยใช้นโยบายแบบเกลือจิ้มเกลือก็ต้องเอาพวกเดียวกันที่ มีความชำนาญในพื้นที่แล้วก็มีร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำการรบบนเขาได้เนี่ย
ค่ะ
ก็เลยประกาศรับสมัครราษฎรอาสาทีนี้ราษฎรอาสาพวกนี้เขาก็เป็นชาวบ้านเอามาฝึกทหารนะแต่ไม่ใช่ว่าส่งไปรบเลยนะเขาเอามาฝึกก่อนนะ
ค่ะ
ได้ยศนะครับบางคนได้ถึงร้อยเอก นะครับ ทั้งคนไทยทั้งชนกลุ่มน้อย พอ คนเหล่านี้นะครับทำการรบนะครับเสร็จนะสามารถที่จะจัดการกับ พวกคอมมิวนิสต์ได้เนี่ยนะครับจนสามารถกลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเนี่ยทางราชการก็ตอบแทนราษฎรอาสาเหล่านี้ก็โดยแบ่งที่ดินทำกิน
ค่ะ
นะครับโดยกองทัพภาคที่3เนี่ย ไปขออนุญาตกรมป่าไม้นะ
ค่ะ
<coughs> โดยถูกต้อง นะครับจัดที่ดินทำกินให้คนละ20ไร่
ค่ะ
ที่ดินปลูกบ้านอีกคนละ2งาน200ตารางวา
ค่ะ
แล้วก็ให้สิทธิ์เขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะให้ อยู่ทำกินไปจนถึงชั่วลูกชั่วหลานแต่เอาไปขายไม่ได้นะ
ค่ะ อืม
เอาไปออกโฉนดไม่ได้ นะครับก็ต้องเรียกว่าใบรอสมีหลักฐาน นะครับแต่ต่อมาเนี่ยในปี 2557 เนี่ย รัฐบาลคสช.ของประยุทธ์เนี่ยไปออก นะ นโยบาย นะครับทวงคืนผืนป่าเนี่ยนะครับไปมี คำสั่งคสช.ที่ 64 กับคำสั่งคสช.ที่ 66/2557 ก็ไปไล่นะอ้างว่าจะทวงคืนผืนป่า นะมันควรจะไปทวงเอากับไอ้พวกนายทุนสิครับไอ้พวกที่มันไม่มีสิทธิ์ นะหรือไปทวงเอากับไอ้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ค่ะ
นะเราต้องยอมรับนะไอ้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยที่เป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตั้งแต่ผู้ว่านายอำเภอ
อ๋อ
นะนายตำรวจ นะครับเยอะแยะเลยครับเต็มประเทศเลยครับที่มันใช้อำนาจโดยไม่ชอบเนี่ยแล้วก็ไป
ก็
นะได้สิทธิ์ครอบครองป่าเนี่ยนะไอ้พวกนี้มันเห็นเดือดร้อนเลยแต่คนที่เดือดร้อนตามนโยบายนี่มันกลับเป็นชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็คือปัญหา
หรือราษฎรอาสานี่แหละ
เกี่ยวกับในเรื่องของ
ตอนนี้คนเหล่านี้นะครับเขาได้สิทธิ์แล้วเนี่ยรัฐบาล
ค่ะ
ให้สิทธิ์เขาอยู่ พอรัฐบาล ปัจจุบันเนี่ยกลับจะมาเอามาไล่เขาออก
อืม
เอาไปทำเป็นที่ราชพัสดุ
อ
เนี่ยืชาวบ้านเขาเดือดร้อนเนี่ยนะครับจำนวนมากเลยนะครับเนี่ย
ม
บนเขาค้อเนี่ยนับร้อยครอบครัวนะที่เขาร้องเรียนกับผมเนี่ย
ค่ะ อันนี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะโอ้โฮเป็นปัญหามานานมากเลยค่ะเกี่ยวกับในเรื่องนี้แล้วตรงนี้นี่ทางอาจารย์เองก็จะมีการนำเรื่องไปร้องทางด้านปปชเหมือนกันใช่ไหมคะ เมื่อไหร่คะอาจารย์
ผมไม่ร้องปปชเนี่ยผมจะดำเนินคดีเนี่ยนะ
อืม
ผมจะดำเนินคดีกับไอ้เจ้าหน้าที่รัฐทุกคนเนี่ยที่มาทำ ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีหลักฐานพอที่จะดำเนินคดีได้แล้วนะ
อืม เบื้อง ค่ะได้มีการคุยกับทางด้านเจ้าหน้าที่เขาเบื้องต้นบ้างไหมคะ ก่อนที่จะมีการดำเนินคดี
ผมนี่เคยไปคุยกับนายอำเภอแล้ว
ค่ะ
นะนายอำเภอเขาค้อนายอำเภอก็อ้างนโยบายอย่างเดียว
อืมจนถึงที่สุดแล้วก็คือจะดำเนินคดีแล้วใช่ไหมคะ
นะ นายอำเภอโดนไปแล้วคนหนึ่งนายอำเภอคนที่ผ่านมาโดนไปแล้วนะครับถูกดำเนินคดีไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องส่งไปปปช.แล้วแต่นี่นายอำเภอคนปัจจุบันนี้จะโดนคนต่อไป
ถ้าอย่าง อืมเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลยนะคะอาจารย์ถ้าอย่างไรนะคะออยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านของอาจารย์แล้วก็ กับทางพี่น้องประชาชนด้วยเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับในเรื่องนี้เราก็ขอให้ได้รับความเป็นธรรมไวๆเลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้
จะคุยกับชาวบ้านไหมเนี่ยผมนั่งอยู่กับเขาเนี่ยคุยกับเขาสักคนหนึ่งไหม
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เดี๋ยว
เอาไหม ฟังความรู้สึกชาวบ้านเขาหน่อยไหม
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวถ้าอย่างไรเดี๋ยวหนูขออนุญาตรบกวนคุยกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของเขาค้อแล้วกันเนาะ
ครับครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ออยต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาพูดคุยกันในหลายๆเรื่องเลยนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ